ฉันเกลียดผู้หญิงแต่ชอบผู้ชาย เลขาส่วนตัวของผู้บริหารคนหนึ่งมีอคติกับผู้หญิงหลายคนในออฟฟิศมากๆ เพราะผู้หญิงพวกนี้ชอบซุบซิบนินทาเธอลับหลังพร้อมๆกับปล่อยข่าวลือที่ไม่ดีเกี่ยวกับเธอ เธอยอมรับว่าเธอไม่ชอบผู้หญิง เธอพูดว่าฉันเกลียดผู้หญิงแต่ชอบผู้ชาย ผมทราบมาว่าเธอไปพูดไม่ดีกับผู้หญิงที่ทำงานใต้เธอที่ออฟฟิศด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยดี เธอบอกว่าผู้หญิงเหล่านี้สนุกกับการทำให้ชีวิตของเธอยากขึ้น จากที่ผมสังเกตวิธีการพูดของเธอค่อนข้างดุดัน และน้ำเสียงของเธอก็สามารถทำให้คนไม่ชอบได้ ถ้าทุกคนที่ออฟฟิศทำให้คุณหงุดหงิดหรือรำคาญใจ คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณจะมีคลื่นหรืออะไรบางอย่างที่ส่งออกไปกระทบพวกเขา เรารู้ว่าสุนัขจะดุมากกับคนที่เกลียดหรือกลัวมัน สัตว์มีประสาทรับรู้คลื่นความสั่นสะเทือนจากอารมณ์ของเราและตอบสนองตามนั้น คนหลายคนมีประสาทรับรู้ตรงนี้ไวพอๆกับสัตว์ เขาจับคลื่นความกลัวหรือคลื่นความเกลียดของคุณได้และตอบสนองตามนั้น ผมแนะนำคำอธิษฐานให้เลขาส่วนตัวของผู้บริหารคนนี้ และอธิบายว่าปัญหาทั้งหมดรวมไปถึงความรู้สึกเกลียดผู้หญิงที่ออกมาทางน้ำเสียงสีหน้าและท่าทางของเธอจะหมดไปถ้าเธอทำตามคำแนะนำ เธอประหลาดใจที่รู้ว่าอารมณ์เกลียดสามารถออกมาทางคำพูด การกระทำ การเขียนและทุกอย่างในชีวิต เธอไม่ใช่คนโง่ เธอหยุดปฏิกิริยาตอบสนองของเธอต่อทุกอย่างทันที จากนั้นเริ่มอธิษฐานอย่างมีวินัยว่า ฉันคิด พูดและปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความสงบและความรัก ตอนนี้ฉันแผ่กระแสความรัก ความสงบ ความใจกว้าง และความเมตตาไปยังบรรดาผู้หญิงที่วิจารณ์และนินทาฉัน เมื่อใดก็ตามที่ฉันกำลังจะทำเรื่องลบๆ ฉันจะพูดกับตัวเองว่า ฉันจะคิด พูดและทำจากจุดยืนที่เต็มไปด้วยความกลมเกลียวและความสงบจากข้างในตัวฉันเอง หลังจากนี้ชีวิตของฉันอยู่ภายใต้การชี้นำคุ้มครองและดูแลของจิตใต้สำนึก คำอธิษฐานนี้เปลี่ยนชีวิตของเธออย่างสิ้นเชิง คำวิจารณ์และเสียงซุบซิบนินทาหมดไปจากออฟฟิศ ผู้หญิงเหล่านั้นกลายเป็นเพื่อนร่วมงานและเพื่อนของเธอไปตลอดชีวิต เธอค้นพบว่าเธอไม่สามารถเปลี่ยนใครได้นอกจากตัวเอง คำพูดที่เขาพูดกับตัวเองทำให้เขาพลาดการเลื่อนตำแหน่ง วันหนึ่ง พนักงานขายคนหนึ่งมาขอพบผม เขาเล่าให้ฟังถึงปัญหาในการทำงานร่วมกับผู้จัดการฝ่ายขายในบริษัทของเขา พนักงานขายคนนี้อยู่กับบริษัทมาสิบปี และไม่เคยได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือคำชื่นชมใดๆเลย เขาโชว์ตัวเลขผลงานของเขาให้ผมดู ซึ่งมากกว่าทุกคนในเขตของเขาพอสมควร เขาบอกผมว่าผู้จัดการหยาบคายกับเขา และบ่อยครั้งดูถูกคำแนะนำของเขา ผมอธิบายไปว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าต้นเหตุของทุกอย่างมาจากภายในตัวของเขา และความเชื่อของเขาเกี่ยวกับเจ้านายของเขาก็กลายเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของเจ้านายเขาที่มีต่อเขา ภาพของผู้จัดการฝ่ายขายที่เขามีในใจคือคนที่หยาบคายและใจแคบ ใจของพนักงานขายคนนี้เต็มไปด้วยอคติที่มีต่อผู้จัดการของเขา ระหว่างทางไปทำงานเขาคุยกับตัวเองอย่างเข้มข้น บทสนทนานั้นเต็มไปด้วยคำวิจารณ์ การกล่าวโทษ และการปฏิเสธผู้จัดการของเขา สิ่งที่เขาส่งออกไปจะได้รับกลับมาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ พนักงานขายคนนี้รู้ว่าบทสนทนาของเขากับตัวเองเป็นภัยอันตรายต่อตัวเขาเองมาก เพราะระดับความเข้มข้นและพลังงานที่เขาใส่ให้ความคิดและอารมณ์ของเขา มันเกินกว่าเพียงพอที่จะซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึก ซึ่งผลก็คือการตอบสนองเชิงลบสารพัดจากเจ้านายของเขา เขาเริ่มอธิษฐานตามคำแนะนำของผมว่า ฉันเป็นนักคิดเพียงคนเดียวในจักรวาลของฉัน ฉันต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ฉันคิดเกี่ยวกับเจ้านายของฉัน ผู้จัดการฝ่ายขายไม่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันคิดเกี่ยวกับเขา ฉันปฏิเสธที่จะมอบพลังอำนาจให้ใคร หรือสิ่งไหนมารบกวนหรือทำให้ฉันหงุดหงิดใจ ฉันปรารถนาให้เจ้านายของฉันมีสุขภาพที่ดี มีความสำเร็จ มีความสงบทางใจและมีความสุข ฉันขอให้เขาได้รับแต่สิ่งดีๆด้วยความจริงใจ และฉันรู้ว่าเขาได้รับการชี้นำจากเบื้องบนตลอดเส้นทาง เขาอธิษฐานช้าๆเบาๆและใส่ความรู้สึกลงไปทุกครั้ง เขารู้ว่าจิตของเขาเปรียบเหมือนสวน และไม่ว่าเขาจะปลูกอะไร เขาจะได้ผลลัพธ์ตามเมล็ดพันธุ์ที่เขาหว่านลงไป นอกจากนั้นผมสอนให้เขาฝึกจินตนาการก่อนเข้านอน เขาจินตนาการว่าผู้จัดการฝ่ายขายของเขาชื่นชมผลงานของเขา เขารู้สึกถึงความเป็นจริงของภาพที่เห็น เขารู้สึกถึงการจับมือ ได้ยินเสียงพูดของผู้จัดการและเห็นผู้จัดการยิ้ม เขาทำเช่นนี้ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายคืน โดยที่รู้ว่าภาพและความรู้สึกอะไรก็ตามที่จิตใต้สำนึกยอมรับจะกลายเป็นความจริง ไม่นานหลังจากนั้นผู้จัดการฝ่ายขายเรียกเขาไปที่ซานฟรานซิสโกเพื่อแสดงความยินดีกับเขาและแต่งตั้งเขาเป็นผู้จัดการภาคที่มีพนักงานขายในสังกัดมากกว่า หนึ่งร้อย คน พร้อมกับขึ้นเงินเดือนให้ครั้งใหญ่ เขาเปลี่ยนมุมมองที่เขามีต่อเจ้านายของเขาและเจ้านายก็ตอบสนองตามการเปลี่ยนแปลงของเขา